ตัว ตัวหนึ่งอยู่หลังหลังที่นี้ตัวแรก
ร้องเมี้ยวเมี้ยวอยู่
ก็เลย
โอ้ยตรงนี้ตัวพอๆไอ้ไอ้เขาแม่กันยาว เดี๋ยวเขามารับเองไง
หาพรชัยเอง
อาเจ๊เหรอ
ผมบอก
ตัวแรกอยู่จุดนี้ครับ
ครับแล้ว
แล้วอีกตัวพอได้ยินเสียงจุดที่สองคือ ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้น จุดที่สอง ห่างไปประมาณสามสิบสี่สิบเมตร ตรงนู้นเลย ก็ต้องปีนปีนปีน หินโขดหินขึ้นไปนิดนึง
อืม
ครับผมแล้วอีกทีนึงก็เจออยู่ตรงนี้
อืม
ก็คิดว่าน่าจะใช่
อืม
นี่คือช่วงขาครับคิดว่าน่าจะน่าจะใช่ แต่ไม่รู้ว่าว่าถ้าหนอนลงปุ๊บมันก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เราเคยเห็นนะว่าเวลาหนูมันตายขนมันจะเป็นกองก็เลยสังเกตดู
ปลามันสวย ผอมมีแต่กระดูกอะ
เมื่อวานเดินเป๋
ไอตัวนี้น่าจะ
ตัวที่สอง
ตัวผู้สองตัวใช่ไหมตัวเมียตัว
อันนี้ตัวเมีย
ตัวผู้หมด นี่ตัวเมีย นี่ตัวที่สามที่ขึ้นไปเอาบนเขา
อ๋ออ๋ออ๋อก็เหมือนลูกแมวแก
แต่มันไม่ยอมไม่ยอมลงผมก็เลยปีนขึ้นไป
มันอยู่ตามซอกหินเหรอซอกหินเหรอ
แมวไหม
เสือแมวแจวเนี่ย
แมวแจว
ใช่เสือดำอ่ะ เหมือนกันคุณค่าเท่ากัน
แต่นี่มันโทษสูงสุดมันปรับห้าหมื่นนี่
มาแล้วจ้ะไม่ใช่
ยังไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวนะเดี๋ยว ได้ได้ได้เลี้ยงตัวเดี๋ยวมันเลี้ยงตัวเอง
นั่นแหละต้นต้นข้างหลังนั่นแหละวันก่อน งูสิงสองเมตร
งูสิง
ว่าแข็งแรงเว้ยเล็บคมเว้ย
เล็บคม
เฮ้ยบาดทะยักนะ มึงไม่รู้หายาอะไรฉีดให้อ้น
เดี๋ยวต้นนู้นต้นนู้น
โอ้ทั้งแม่งเสือพวงทั้งเลยแทงมั่วเลย
ป่าไม้อำเภอไม่รับสาย
โทรหากำนันอย่างเดียวรับสาย
กำนัน ช่วงโทรกำนันช้าแล้วไหมมาทางทางไอ้โบคิดเนาะ
อืมเอามาทางนอกใช่ไหม
เออผมมาเดี๋ยวนักข่าวบอกให้มา มาทางเรียบทางรถไฟมานี่เลย
เอาเข้าตรงมาได้เลยใช่ไหม
ได้เนี่ย
พอจะโค้งใหญ่นะโอ้โหมันหิวเว้ย โอ้โหหิวจริงเลย
สงสารมันว่ะแม่มันตาย
นี่ตายเป็นสิบวันแล้วนะ
หลังบ้านไม่รู้
ปวดมันดูดไม่ไหวนะ
อันนี้ไข่ออก
มันมันมีขวดแบบลูกแมวอ่ะ
วันนี้เลยส่งวันนี้ละค่ะ ประมาณกี่
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวใจเย็นๆเพราะว่า
แพะค่ะ
อ๋อ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
โอ้แย่งเลยเว้ยอ่าอ่า
ตัวไหน
แข็งแรงแข็งแรงแรกแรกมาไม่กินอ่ะ
มันยังกลัวเลยบางทีกินไม่ลงด้วยอดกินมาหลายวัน
นี่ตัวนี้เชื่องแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เออแย่งนะ
เดิน
ตัวนี้เสื่อง
เอาตัวนี้ออกมาดิ
ไม่ถึงสองอาทิตย์นะ
แมวดาว นี่เขาเรียกอะไรแมวดาว
โอ้วิ่งเว้ยตัวนู้นเว้ย
สามตัวเอาสามตัวปล่อยให้มัน
ไป มึงจะไปไหน
เรียกแม่เรียก
ใส่เรียกหาแม่
เรียกหาแม่มันนะ ไป เออ
ตอนแรกผมตัดปาล์มมาครับตัดปาล์มจนมาถึงต้นนี้แล้วก็เห็นลูกเสือตัวแรกเสียงร้องผมก็นึกนึกว่าลูกลูกอะไรร้องเสียงมันใกล้ๆผมก็เลยชำเลืองดู เห็นลูกตัวแรกมันอยู่ตรงจุดนี้ครับ แล้วก็ให้แฟนไปเอาถังมาใส่แล้วก็ได้ยินเสียงตัวที่สองห่างไปประมาณสี่สิบเมตรอยู่ฝั่งฝั่งด้านนู้น ครับผมร้อง ก็เลยเดินไปดูตอนแรกไม่เจอพอสักพักหนึ่งมันเดินออกมาก็เลยจับใส่ถัง แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เพราะว่าได้ยินเสียงลูกตัวที่สาม อยู่ทางด้านบนเขานะครับ ก็เผื่อว่ามันได้ยินเสียงแล้วมันจะเดินตามลงมาสุดท้ายมันไม่ลง ผมก็เลยตัดสินใจว่าให้พี่มาเฝ้าแล้วผมก็ใช้มีดถางป่าขึ้นไป ข้างบนแล้วก็จับลงมา
เขาอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงโขดหินด้านบนนู่นแหละครับหลังกอกล้วยขึ้นไปประมาณ ห้าเมตรหกเมตรนะครับ อยู่ทางด้านบนวันนี้ก็ตอนเช้าเลยเดินมาดูจริงสุดท้ายก็คือเจอซากแม่จริงๆครับ ว่าอยู่ตรงนี้ แต่คิดว่าถ้าป่วยตายเนี่ยแม่กับลูกคือน่าน่าจะอยู่ในในรังตายอาจจะตายในรังแต่ถ้าโดนยิงมาคิดว่าน่าจะอาจจะมาไม่ถึง แล้วก็ตายก่อน สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับแต่ที่นี่คือปกติ ผมอยู่มาผมยังไม่เคยเห็นเลยนะตั้งแต่กลับมาทำงานสวนที่นี่วันนี้เพิ่งจะมาเห็น
เจอยังไงอะพี่
ก็ผมตัดตามมันร้องมันร้องอยู่ห่างไปประมาณสี่เมตร
ที่ข้างหลังไม่ได้เขียนอ่ะ
ไอ้มิงเอาเอามิงในสมุดสมุดข้างในมีอ่ะ
ไม่น่าจะ
มีกี่วันนะ
โอ้โหทำไมเพิ่มขนาดนั้นวะ
เอาสมุดนั่นดีกว่า
สมุดเขียนอ่ะ
สมุดเขียนก็มีนี่นั่น
นี่
นี่ในแฟ้มแล้ว
เออนะสมุดที่ว่านี่
ไม่เกินเจ็ดปี
ไม่โทษจำ
ไม่เกินห้าหมื่นบาทนะ
โทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับโทษตัวกฎหมาย
ทะเบียนรถนะ
เอาต้อยมึงรับไปตัว
หลักนะได้
ได้เลยได้เลย
โอ้ยอยากรับ เอา
ครับตอนนี้เราจะดำเนินการอย่างไรต่อครับ
เนื่องจากแมวดาวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ในนามของ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สี่ จะ นำแมวดาวไปอนุบาลเลี้ยงดู แล้วก็จะส่งต่อให้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าหรือว่าสถานีวิจัยสัตว์ป่าเพื่อดำเนินการตามระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต่อไปครับ
เอานี่ไปเลยนะ เราดูมันดูแต่เอานี่จริงๆอู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กดไปเลย
น่าจะเป็นตัวแม่มันจริงนะ
ตัวแม่ตาย